กินอะไรดีวะ มี Winter Star อุ๊ยอาหารของ
อืม
Winter ฤดูหนาว
โอ้ เจ๊อะสวยนะ จะสวยกว่านี้ถ้าผมปรับกราฟิกอันนั้น ไหม
งั้น กินเลยแล้วกัน
อิตากิมัส
ไหนดูซิเป็นยังไง
อืม
เหี้ย เนื้อกับซุปร้อน
อืม อร่อยไหมครับท่าน
ๆแล้วมาก แดกแรงฤทธิ์ดีดิ
<laughs> ผมแดกแล้วได้
<chuckles> เคยเจอในภาค Third มาแล้วแต่ไม่เคยเจอในภาคนี้
โอ้ อืม original อ่าตรงนี้ ผมจัดให้ตามคำขอเลย
ก่อนนะกูดูกระเป๋ากูก่อนไอ้เชี่ยนะเกือบละ <laughs> โอชาติหมด <chuckles>
<laughs>
อะไรหมดอะ herb หมดเออ
ท่านต้อง
herb เออ <laughs>
ท่านท่านต้องเข้าไปนะนะท่านท่านท่านต้องเข้าไปในแมปนะท่านถึงถึงจะได้นะท่าน กำลังจะท่านกำลังจะเจอสิ่งที่เรียกว่าชิบหายกันทุกคน
พูดตรงๆไม่เคยเล่นกับเพื่อนเลยนะเล่นคนคนเดียว เหงาชิบหาย
เฮ้ยไม่ต้องเหงาตายแน่นอน <laughs> โอ้โหกูมาเจอมันพอดีด้วย โอ้โห
ฮ่าถึงแคมป์พอดี สบายใจเฉิบ
เนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานแค่ไหนแล้ว
ครับ
นะ
ครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะกูกินข้าวไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมเลือดมันน้อยจัง
อืมแล้ว
อยู่ไหนอะ
อ่ะมันจะมีลูกศรอยู่
เอกระดาษที่หาเดิน หา
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอด้วย ไป
โอ้โหไม่โดน
เที่ยวมึงจะไกลไปไหนวะ
โอ้ไม่เคยเจอพื้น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  ท่านเราเจอแนวช่วยชีวิต ไป โอ้ไม่ได้ไอ้เหี้ย กระโดด
เที่ยวมึงจะข้ามไปไหนไอ้สัตว์ ข้ามเลยมึงก็ข้ามพอแล้ว
โอ้โหจะ
อู้
สักหน่อยไม่ให้กูเลยอ่ะ
เอวไงเนี่ยเฮ้ยใจเย็นพี่ พี่ผม อุ้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
บ้าบออะไรวะน่ะ เออแท็กติฟโต รอยเกิดมันเหรอ ยิงหน้าแม่งเลย
เรากำลังร้อยส่วน
อุ้ยนึกว่าถึง
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งอะ
โอ้
แม่ง
เหี้ยพ่นใจกู โอ้โหพ่นแล้วลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน ผมผมบอกได้แค่ว่าลาก่อน เอออย่าพึ่ง
หมดเหรอ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมาทางนี้
เดี๋ยว หิวหิวหิวยัง
บอก ไม่เห็นไม่เห็นหรอก
หิวกันหิวกัน
<laughs> หนีแล้ว
เออหิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่
โอ้ mega potion mega potion mega potion ด่วนเลย
มันเหนื่อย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  มันเหนื่อย มันเหนื่อย ขอสักหน่อยเถอะ ขอหานิดนึงก็ยังดีนะ แต่
เหนื่อยเหรอ ผมไม่ได้เอาเนื้อมาโทษ
มันมันเห็นมันเห็น มัน มันกำลัง
มีอะไรดรอปไหม
อะไรกันนะ อ่าเรามีแบบ
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
ล้ม ล้มไหมยัง
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
ล้มล้มแล้วล้มแล้วซ้ำ
ล้มไอ้สัตว์
ซ้ำโอ้โห ซ้ำ มันนี่ มันนี่สิเอาเฮียไม่โดน คนคน คน โดนกูเต็มเต็ม
มันไม่โดน
โอ้โหมาหาใส่กูเต็มเต็ม ไปนะไปนะขอขอเฮียแป๊บนึง ไป โอ้โหโดนกูอีกอ่ะ
พาราโทสหน่อยพาราโทสพาราโทสข้างล่างอะล่อไป โอเคลาก่อนครับ
ยัง
เฮ้ยได้อยู่หลบได้หลบได้เดี๋ยวผมพาราโทส
ล่อไปล่อไป
มาเลย
ล้มไป
ติดไหม
ไม่ติดเอาติดติดติด
ลงไปสิเออ หาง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  อือเต็มเต็ม
โอ้เต็มเต็ม กูเต็มเต็มด้วย
เฮ้ย ปั๊บมา
ไม่โดน
ขอสีส้มขอสีส้มหลัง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  ไม่ไม่ไม่ส้มอีก
มันกรีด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  เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 สไลด์อย่างนี้สไลด์สไลด์สไลด์กูไม่
หนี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 
โอเคไปไปไป เรามีแบบ
เดี๋ยวนะแล้วทำไมผมไม่ใช้คัดคอวะ เออ ในเมื่อกูก็มีนี่กูซื้อไอบอลมา
คุณมี
ทำไมกูไม่ใช้อ่ะ
ไม่รู้
ใหญ่ไม่น่า
ไม่ใหญ่ไม่น่ามาอยู่น้องน้ำเลย อือหือกระโดดใหญ่ กระโดดใหญ่เลยพี่ ล้มล้ม
วิล้มสวย อุ้ยสะเทือน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอใช้ปั๊บก่อน อุ้ยเหี้ยขัดคอไม่ติด อื้อ
เออเออเพลงหัวนั่นแหละสวย สวยออซัมจากนี้ก็ โอ้ย ออซัม ไอ้อย่างนี้อย่างนี้ โอ้ย
คุยกันได้นะพี่
อย่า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 
ไม่เชี่ยมันหันทาง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นั่นสิ
อย่ากินมึงอย่ากิน ขัดมันเออ
เฮ้ยหางขาดสวย
ขัดสวยสวยสวย ใช่แล้ว ไอ้
กระเพกแล้วกระเพกแล้ว
โอเคตายแล้วใกล้ตายแล้วโอเค ไปหาขาดหาหา
ห่างแป๊บ
โอ้ โอ้ร้อนร้อนแซ่บแซ่บ
กลิ่นนี่มันใช่เลย
นะเราเรา
เดวิลคุย
เดี๋ยววิวคุย ของแท้ของแท้
เดวิลโต ใส่ผ้าคลุมอะไรผ้าคลุมทองเหรอ
ผ้าคลุมอันนี้อมตะอมตะชั่วคราว ก็คือเวลาโดนตีก็คือมันจะ
โอ้โหไร้สาระ ไร้สาระไร้สาระ คุณไม่รู้จักผ้าคลุมที่เพิ่มโอกาสดรอปของซะแล้ว อ่าเดี๋ยวผมอ่าเอาจ๊อกแซบมา จะจับหรือว่าจะฆ่าทิ้งอ่ะ อยากถามแค่นั้น
อ่า มันมันดูทรงมันยังไม่อันนั้นนะเนี่ยมันยังไม่ตะอันนั้นนะ เนี่ยมันไม่กระเพกนะ
มันใกล้ตายแล้วครับ
มันมัน ผมว่าไม่น่าใช่ เออลง
อ้าว ไงมึงเนี่ย เฮ้ย
เอา เอา เอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
มันเลงคุณ
กูเพิ่ง
มันเลงคุณอยู่ไหมคุณคุณไหมเฮ้ยมันใกล้ตายมันใกล้ตาย
ไอ้ใกล้ตายจริง
ผมว่าฆ่าได้หรือถ้าถ้าจับเป็นได้ของเยอะอันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับคุณ คุณเลย
มาแค่งั้นจับเลยนะ อยากได้ชุดมันอยู่
ผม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 ว่า
ทางแคบจังวะ
ผมผม
เอ้าไปไหนอะ
มันขโมยจับ
วางเนื้อไป วางเนื้อไปนี่ เดินมาสิ
เดิน
มึงอย่าฉลาดตอนนี้
เดิน เดินเดินมาเดินมานี่เดินมาเดินมาใกล้ๆเออช็อตช็อตละ เออ เออ
ฉลาดเกินไปไหม ที เหี้ยยังยังเดือด
คือจริงๆเราจะฆ่ามันได้ละแต่ประเด็นคือแบบเพื่อของที่คุ้มค่า
มันเยอะนะจับดีกว่า
ใช่ใช่ คุณ คุณคุณมั่นใจนะให้ผมเล่นเนี่ย
มาเร็ว
มันต้องกดอะไรวะนะ
มันจะมีบอกอยู่ของคุณอะ
กดอะไรวะ เออ
Get ready three two one อย่า ที่คีย์บอร์ดแม่งไวกับจอยจริงๆว่ะ
อืมอย่ามาดูถูกหม่อมแม่ผม
เอาใหม่
เอาใหม่
ไอ้เหี้ย
มา
ไปดูดิในคีย์บอร์ดมันกดอะไรอ่ะ
มันกดกดคลิกอะ
จริงเหรอ
ใช่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง เหี้ยมันทำได้ไงวะ
ซอยยิก ซอยยิก
เอานิ้วเขี่ยบ่อยแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ หรือว่าจะรออีกคนหนึ่งอะ
ไม่ต้องไม่ต้องอย่ามันมานะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ห้ามเด็ดขาด ก่อน
ไม่ พี่ พี่ชายผมไปด้วย อย่าทิ้งผม
ไอทิ้งผม
อย่าทิ้งผมไป
เข้ามาจอยมาจอย session มา
ไปเลย ผมอยู่ใน session อยู่แล้ว
เฮ้ยมันไม่มี
ผมอยู่ตั้งแต่ก่อนพี่จะเชิญผมเข้ามาด้วยซ้ำ
มึงเข้ามาแล้วเหรอ
เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเนี่ยเอเอโปสองยี่ห้าเนี่ยเขาอยู่ข้างบนกับผมเลย
อันหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไป
เดี๋ยวขึ้นไป <laughs> เดี๋ยวขึ้นไป
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เนี่ยเขาเขาแอคเขาแอคหล่ออยู่แล้วเนี่ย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 เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาแอคหล่ออยู่แล้วเนี่ย
ไหนเฮนรี่อ่ะ ดูมันเอาอะไรมา
อ่า
เห็นใช่ไหม
ลองซอส
ลองสอดอะไรแล้วโอ้โหโกรธแล้ว
<laughs> กด quest กด quest กด quest
ต่อไป
มีคนง่วงนอน
ใครไม่รู้
คุณไง
นี่อะไร
อ่า
วะ
ต้องไปเลยต้องเข้าไป
เออ
เข้าไปอย่างนั้นแหละ
เข้าไป
เดี๋ยวนะ
เข้าไปเลย
ข้างในได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เฮ้ย
ตอนนี้ผม
มันเปิดตอน เค โอ มาพี่
ผมจำได้ว่าไอ้ตัวนี้ห้ามเข้าใกล้นี่หว่าเป็นอาวุธที่
อ่า
อ๋อนี่แหละ
อ่า
เปิดตัวมันเท่เป็นเหี้ยอะไร
อากาศมันเย็นแล้วแบบผมลองสูดอากาศเข้าไปแล้วแล้วผายออกมาสามสี่รอบมันจะรู้สึกดีขึ้นเพราะมันรู้สึกเย็นจมูกอากาศอากาศเย็นนะพี่อย่าลืมอย่าลืมห่มผ้ากันนะอย่าลืมห่มผ้านะพี่โดยเฉพาะตอนที่พี่กินข้าวอ่ะห่มผ้าไปด้วยจะกินไปอร่อยขึ้น
มา
อะไรวะ
เข้ามาด่วนเลย
เข้ามาด่วนใช่ไหม
ด่วนด่วนเลย
กำลังแป๊บนึงใจเย็นกำลังไปกำลังไปมูบมูบมูบทุกหน่วยมูบมูบมูบ
ไอ้รู้พี่อากาศมันเย็นอ่ะ
ให้ครูดิ้งครูดิ้งครูดิ้งแป๊บนึงลืมไปครูดิ้งครูดิ้ง
เออว่ะจริงไม่ได้เอามาชิบหายแล้ว
อ่า อ่าใช่
คนมากันยังเนี่ย
คนนี้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้า
เฮลด่วนๆ
เข้าไปแล้วกำลังเข้าไปแล้วอ๋อ
ไม่ใช่สัตว์หยุดเดี๋ยวนี้ตัดหางมันหน่อย
เดี๋ยวยังไม่มายังไม่ถึงเลย
พี่อยากได้วัตถุดิบนะ
ผมกำลังเปิด ผมกำลังตามอยู่พี่กำลังตามอยู่กำลังตามตูดตูดที่อยู่ข้างหน้าผม
ดูที่หัวหน้าผม What the fuck เฮียแล้ววะ
พี่ลองหันหลังมาดิ
เดี๋ยววะ
เฮ้ยแม่งฉลาดมาก
โอ้ กำลังไปผมผมกำลังไปเซนเซว่าแต่
ผมกำลัง
โอ้ทางนี้ทางนี้
ผมกำลังตามตูด
ด่วนๆเลยโบร
ตามตุด
ผมกำลังกำตามตูดอยู่พี่
มาแล้ว มาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าพระคมสลับพัน โอ้ยมันอันติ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 
อุ้ย
อันติ
เออ
อัล เรียบร้อยหนึ่งศพ
ทำไมเตือนช้าจังเลยตอนที่ตัวนั้น แอกโอ้โห ไม่อะไรเตือนแนวไม่อะไร บอกครับ
โอ้กรีดกรีดกรีดทำไม
ตายแล้วมันบัฟเทียบอะไรอย่างเงี้ย
มาที่ ยังไง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้ตายแล้วเหรอไวจัง
กูกูที่ไหนใกล้ตายแล้วกูที่ไหนใกล้ตายแล้ว
ไม่ ไม่ ผมใกล้เสร็จแล้วอ๋อ
ยังไม่หยุดนะไอสัตว์
ปวดขี้
ไปก่อนละ
กันเลย เรามีกัน
หลับ
เออ
มันเป็นด่านเฉพาะของมันเลยนี่หว่า เฮ้ยเฮียสิ
ยัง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 ไม่ใช่ยังไม่ใช่อันตีมันจะอันนั้น อันตีมันจะอันนั้นกูกูมึนกูมึนแป๊บนึงกูมึน กูมึน ให้กูให้กูเราดาบก่อนเถอะนะจริง ให้ให้ให้กูเราดาบที่นี่เป็นกระบวน
อุ้ย
โอ้โห เกาะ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  ยัง
เฮ้ย
เกาะอยู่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  เกาะอยู่
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เกาะอยู่เกาะอยู่ใกล้แล้ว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 ล้มล้ม
เอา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 พี่เอาพี่
ล้มล้ม
เอาพี่เอาเอา นั่นแหละเอา
ยัง
ขอหาครับ
ผมว่าแปลก
ชิบหายแล้วเฟสสอง
ใช่เหรอ
เฟสสอง
ๆใช่
มันหนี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 แล้วมันหนี
ไปไหนแล้ววะ
ไป อย่างน้อย อ่าเฟสเราไม่ได้อยู่แล้วว่ะแบบขอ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 งหน่อยไปหน่อย
โอ้ดากอนีด
โอ้ได้ของดีด้วย
เฮ้ยทำไมได้สีทองอ่ะสัตว์
กูไป อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันย้อนกลับมาแล้วเอา เอา
อ๋อมันอ๋อมันใกล้จะตาย
เอาทำไมมันตายวะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกกำลังจะบอกว่ารอสักนิดเดียวก็มาให้ทัน
ทำไม
โอ้ย รวยบ้าคนหนึ่งที่มัน
ยังยังยัง อันติมันจะอันนั้นนะก็คือมันจะทำเหมือนเหมือนเมื่อกี้ไอที่โดนระเบิดไฟอะ
โอเคจำแม่นเลย
เอาตีอันตีอันตีถอยถอยถอยเพนเพนเพนถอยมาถอยมา
ระดับเนี้ย
โคตรอลัง
เอาล้มล้ม
วันพีชเลยปะ
อลังเหรอ
ล้มล้มล้ม
โอ้ พี่
โอ้
เริ่ม เริ่มเร้าใจว่ะพี่ พี่ทำใหม่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อ่า
อ้อ
เหี้ยอะไรวะ กูกูกูขอลาออกกูขอลาออกจาก hunter
อ่าต้องอย่างนี้นะพี่ชาย
โอเคผมรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่ไม่ไม่ควรเอามันมา
เข้าใจยัง
โอเค
มันจะไม่สนุกเว้ย <laughs> ตอนนั้นมีแร่ ยาแอนดี้
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ย อยากเลย ของงัดไม่ได้
มันมีแร่ปะ
มีนะ นี่ไงตรงข้างหน้านะไข่
เก็บไปแล้ว
ไม่ตรงเนี้ย
ไอ้ ไอ้
ชักดาบไม่ทันเฉย
แต่จริงๆของซูเปอร์แรกก็เร็วที่สุดเลยนะที่มันจะงัดเพื่อนได้